ชุมชนปลอดขยะบ้านน้องสองห้อง รวมใจพี่น้องกับเทศบาลสร้างผลงานดี ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งราชบุรี มี Zero Waste Community ที่เลื่องลือคือน้องสองห้อง
ใช้เพลงสื่อสารนี่แหละค่ะง่ายที่สุดแล้วนะคะลูกทุ่งดำรง วงศ์ทองเอาเพลงนี้มาร้องให้เราฟังนะคะชุมชนปลอดขยะแต่งขึ้นใหม่โดยอาจารย์สมชายตรุพิมายนะคะเอามาปลุกกระแสให้คนในหมู่บ้านทุ่งสองห้องตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะซึ่งเป็นบ้านเกิดของพี่ดำรงเองฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมรักบ้านเกิดขึ้นมาทันทีนะคะแล้วก็หันมาใส่ใจเรื่องการจัดการขยะในครัวเรือนด้วย ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ลูกทุ่งคนดังได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ก็ทำให้บ้านเกิดคว้ารางวัลเลยคุณผู้ชมได้รางวัลชุมชนตัวอย่างในการจัดการขยะระดับประเทศนะคะตอนนี้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนปลอดขยะที่ทุกชุมชนขนาดเล็กทั่วประเทศเดินทางมาดูงานกันที่นี่เลยนะคะ พี่ดำรงบอกว่าจากนักร้องลูกทุ่งมาเป็นส่วนหนึ่งในทีมพัฒนาหมู่บ้านก็ยากอยู่นะคะแต่ว่าทำได้ทุกอย่างเพราะว่าสามารถเรียนรู้ได้ก็พาเดินดูรอบๆบ้านตัวเองด้วยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศน่าอยู่นะคะร่มรื่นแบบโล่งมากเลย ก็เนี่ยค่ะเป็นฐานโคกอีเกิ้งนะคะปรับปรุงที่ดินขนาด6ไร่ให้เป็นประโยชน์ขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านี้พื้นที่รอบๆบ้านเนี่ยจะเต็มไปด้วยขยะและทุ่งนาที่เมื่อสักครู่เห็นอยู่ก็ไม่มีการจัดการระบบที่ดีพอค่ะแต่ตอนนี้ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเรียกว่าปลอดขยะด้วยสะอาดตาแบบนี้เลยสร้างมูลค่าให้กับบ้านเกิดได้อีกด้วยนะคะเดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าเอ๊ะจริงๆมีเทคนิคจัดการขยะยังไงอีกหรือเปล่าคะ
เราสามารถเอาขยะ มาทำประโยชน์ได้ อันไหนที่ ไปทำปุ๋ยเราก็เอาไปหมักทำปุ๋ยได้ อย่างเช่นใบไม้ที่มันเยอะแยะเราก็ไปทำปุ๋ยหมัก นะพลาสติกเราก็เอาไปรีไซเคิลเอามาทำปลูกต้นไม้กระถางต้นไม้ มันมากจริงๆเราก็ ส่งไปขายเอารายได้เข้าชุมชน
ที่ได้กลับมาพัฒนาบ้านเกิดแบบนี้เพราะช่วงโควิด-19 พี่ดำรงบอกไม่มีงานร้องเพลงเหมือนทุกคนละค่ะก็เป็นโอกาสให้กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดยาวๆไปเลยนะคะก็ไม่ทิ้งความสามารถค่ะด้วยการยึดอาชีพเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งทำอะไรบ้างต้องบอกเลยว่ามีทั้งทำนาเลี้ยงไก่เลี้ยงหนูนาแล้วก็เปลี่ยนนาบางส่วนของตัวเองเนี่ยมาปลูกข้าวโพดฝักอ่อนด้วยนะคะคุณผู้ชมดูบรรยากาศนี้ร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยค่ะ
พอโควิดปุ๊บงานทุกอย่างบันเทิงร้องเพลงคอนเสิร์ตจบ ศูนย์เลย พอศูนย์ปุ๊บ ในฐานะที่เราเป็นโควิดเราก็ไม่กลัวสิเพราะว่าเราพื้นฐานเรามีอยู่แล้ว ก็กลับมาเริ่ม ต้นเหมือนกับตอนที่เรายังไม่เป็นนักร้อง ก็มา ทำนาส่วนหนึ่งทำ นาด้วย ก็เลี้ยงไก่บ้าน เลี้ยงหนูนาบ้างซึ่งมันเป็น อาชีพใหม่ซึ่งหลายคนที่กำลังเริ่มเลี้ยง
เป็นสัตว์แบบเขาเรียกว่าสินเศรษฐกิจอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่ก็ทำเพื่อที่จะ หารายได้เสริมสร้างรายได้เสริมทดแทนที่ว่า เราไม่มีงาน
กลับมาอยู่บ้านเกิดเกือบ 3 ปีแล้วนะคะ พี่ดำรงก็บอกว่าคิดถึงงานร้องเพลงละค่ะ กลัวว่าแฟนคลับจะลืมหน้าไป แต่ปีนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะงานคอนเสิร์ตงานวัดตอนนี้กลับคืนมาหมดแล้ว และคิวยาวถึงนู้นเลยคุณผู้ชมขากุมภาปีหน้าเลยนะคะ พี่ดำรงบอกว่ายังสามารถรับงานจ้างได้อีก ขอให้ติดต่อเข้ามา จะพยายามจัดสรรตารางเวลาให้ดีที่สุดเลยละค่ะ